สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวกล้องงู WiFi Endoscope นะคะ หรือรุ่น ALL DEVICE นะคะ สายยาว 2 เมตรนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวเลนส์กล้องนะคะ ในอุปกรณ์ก็จะมีสายชาร์จไปให้นะคะ หัวอะแดปเตอร์นะคะ เป็น Wi-Fi แบบนี้นะคะ ก็มีอุปกรณ์ไปให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันของรุ่นนี้กันนะคะ รุ่นนี้นะคะ ความละเอียดวิดีโอ 1280x720 Pixels นะคะ ถ่ายภาพหรือวิดีโอได้ผ่านทุก smartphone นะคะ ทั้ง iOS และ Android และ computer นะคะ สามารถดูและบันทึกภาพวิดีโอจากมือถือ computer เรียลไทม์ผ่าน USB ได้นะคะ กันน้ำได้ตามมาตรฐาน IP67 นะคะ มีระยะโฟกัส 40 มิลลิเมตรถึง 60 มิลลิเมตรนะคะ มี 6 LED light นะคะสำหรับใช้ส่องในที่แสงน้อยหรือที่มืดได้นะคะ มุมกล้องจะอยู่ที่ 70 องศานะคะ มีเส้นผ่านศูนย์กลางของหัววัดอยู่ที่ 8 มิลลิเมตรนะคะ มีความยาวของสายเคเบิล USB 200 เซนติเมตรนะคะ ใช้งานในสภาพแสงน้อยได้ดี สามารถปรับเพิ่มแสงได้นะคะ แบตเตอรี่ standby 45 นาทีค่ะ วิธีการใช้งานนะคะง่ายมากค่ะ 1 ก็คือดาวน์โหลดแอปนะคะ ผ่านโทรศัพท์ของเรานะคะ 2 เชื่อมต่อ Wi-Fi ระหว่างมือถือและตัวกล้องงูนะคะ เหมาะสำหรับการใช้งานส่องท่อรถ ท่อแอร์ ท่อประปา หรือสำหรับงานก่อสร้างนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามสั่งซื้อได้ที่ line @siamdropship.com ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ